กระบะสี่ประตูยกสูง ไมล์น้อยๆแกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Double Cab สองจุดสอง XLT Highlander เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ดีเซลขับ สอง มีไฟตัดหมอกมาพร้อมแล้วนะคะ คันนี้แม็กเขาก็สวยๆด้วยนะคะ เป็นตัว หก สปีดนะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแบบนี้ได้รถสีบรอนซ์เงินนะคะ สีค่อนข้างเต็ม รถได้โครงสร้างเดิมเลยน็อตไม่ขยับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ คันนี้นะเราขายอยู่แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาท เจ็ด ปีตลอดสัญญาได้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดแบบนี้ด้วย ช่วงล่างขับแน่นๆเนียนๆยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นนะคะ คันนี้นะคะเราลองเปิดฝากระบะหลังมาให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์เนี่ยของเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ แม็กไลเนอร์ก็สวยๆแบบนี้ด้วย ท่านใดสนใจนะคะ มาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วย แล้วก็ภาษีหมดปี เจ็ดสิบ ไปเลยนะคะ เปิดไปดูภายในกันบ้างได้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเลย ไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดได้อัตโนมัติด้วยนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction มี cruise control พวงมาลัยสวยเนียนมากๆเลยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นเอง เราการันตีเลขไมล์ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะฟัง เอฟ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะ แอร์เย็นทั่วคันแน่นอนนะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดา หก เกียร์แบบนี้นะคะ ดีเซลขับ สอง นะคะ คันนี้มีคอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะ ร่องรอยเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ภายในเนี่ยค่อนข้างสวย ได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่มีขาดแบบนี้สภาพค่อนข้างดีด้วยนะคะ ด้านหลังเขาเนี่ยก็นั่งสบายๆแบบนี้ด้วยนะคะ ไปกันต่อที่หน้าห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ตีตาของ Ford เขาเลยนะคะ ตามหัวน้องหัวน็อตเขานะคะ อย่างที่บอกไปคันนี้นะน็อตไม่มีขยับด้วยนะคะ ได้น็อตเดิมๆนะคะ แก้มซ้ายเดิมๆแบบนี้นะคะ คันหน้าเดิมๆสติกเกอร์แบบนี้ก็อยู่ครบนะคะ ฝั่งขวานะคะ หัวน็อตก็เดิมๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับห้องเครื่องเขาเนี่ยคันนี้เครื่องค่อนข้างสวยเลย ได้เครื่องเดิมโรงงานเครื่องแห้งๆเลยนะคะ เครื่องไม่มีไอไม่มีความร้อน ไม่มีควันไหลไม่มีน้ำดันแน่นอนนะคะ เครื่องขาวๆแบบนี้ เราลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะคะ กระบะสี่ประตูยกสูง ราคาเร้าใจแบบนี้ผ่อนสบายๆด้วย สามารถติดต่อสอบถามกับเราได้เลยนะคะ